หมอปลายเตือนสามนักษัตรระวังจะเกิดอุบัติเหตุหนักถึงชีวิต เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบหมอดูชื่อดังได้มีการโพสต์คลิปดูดวงแบบปีนักษัตร ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอบชัดเจนปีไหนดวงดีสุดปีไหนต้องระวังเรื่องอะไรตามไปเช็คกันเลย ปีนักษัตรไหนดวงดีที่สุด ปีชวดจะมีในเรื่องของความรักทางไกลค่อนข้างที่มั่นคงเจอคนที่ใช่ได้เลย ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็จะได้งานที่ดีและมีคนคอยสนับสนุนให้มีการพัฒนาให้ชีวิตดีขึ้น จะนำเงินทองสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วิธีเสริมดวง ไหว้พระธาตุประจำปีเกิดสวดทั้งหมด สิบสอง จบแล้วขอพรตามใจที่ต้องการ ปีมะโรง เรื่องความรักในเดือนนี้จะชัดเจน ใครที่อยากมีครอบครัว ใครที่อยากมีลูกจะมีดั่งหวัง แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจความรักจะได้ดีในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล ได้คนช่วยเหลือ มีเงินเป็นกอบเป็นกำได้เงินได้ทองมากขึ้น วิธีเสริมดวง ไหว้พระศิวะกับพระอินทร์ดึงดูดโชคลาภความรัก ปีมะแม จะมีของใหม่ของที่ถูกใจเข้ามาสิ่งที่อยากได้มานานเริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้ว แนะนำให้เลือกซื้อของอย่างมีสติ เพราะอาจสร้างหนี้ก้อนโตได้ต้องระวังตัวเองด้วย ดูเงินในกระเป๋าก่อนตัดสินใจซื้ออะไร ความโชคดีเรื่องของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องจะกลับมารวมตัวกัน และเข้าใจกันและกันมากขึ้นมีความสุขมากขึ้น วิธีเสริมดวง ให้ตักบาตรเอาข้าวใส่บาตรพระเน้นข้าวสวยเรียงเม็ดและของที่รสชาติไม่เผ็ด กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรจะเสริมในเรื่องสุขภาพ ปีกุล จะได้เดินทางด้วยของใหม่จะมีความสุขสมหวังมั่นคงคนที่มีคู่หรือกำลังคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้น รู้สึกได้ถึงความรักความห่วงใยจากอีกฝ่ายจากการไปเที่ยวด้วยกัน วิธีเสริมดวง ไหว้พระพิฆเนศเอาตุ๊กตาที่เป็นหนูไปถวายท่าน พร้อมขนมหวานแล้วขอพรเรื่องความรัก การงานสิ่งที่อยากได้ ปีนักษัตรไหนต้องระวัง ปีฉลู ต้องระวังเรื่องญาติผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยหนักถึงขั้นเสียชีวิตได้ จำเป็นที่จะต้องพาไปทำบุญ สวดมนต์กรวดน้ำเพื่อให้มีปาฏิหาริย์ปล่อยปลาดุกเก้าหรือสิบเก้าตัวหรือปลาหมอห้าหรือสิบห้าตัว แล้วกรวดน้ำเทน้ำลงดินส่วนคนที่ไม่มีญาติผู้ใหญ่ให้ระวังตัวเองเรื่องกระดูกพรุน หรือเรื่องของกรดที่กัดกระเพาะ ปีมะเสงระวังโดนโกงหรือมีคนมายืมเงินเสียเงินจากคนที่ไว้ใจให้หยุดการลงทุนหรือช่วยเหลือคน เพราะจะไม่ได้เงินกลับมาในช่วงเดือนนี้ วิธีแก้ ไหว้พระศิวะพระแม่กาลีท่านยม ปีวอก ระวังเรื่องขับรถเดินทางไกลอาจจะไม่ได้ขับรถเองแต่อาจเกิดจากคนขับรถหลับในทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ วิธีแก้ ไหว้ท่านยมสวดคาถาปโตเมตังเก้าจบก่อนออกจากบ้านขอให้ท่านคุ้มครอง